สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเล่นเกม Roblox กันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเข้าเกมกันเลยนะคะ อ่ะมาเล่นถึงเกมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปนึงนะเขาโหลด skin หมดนะคะอ่ะเขาน่าจะโหลดเสร็จแล้วแหละไปกด normal กันค่ะ นี่โหลดมาแล้ว เดี๋ยวนะ นี่แกมาเป็นตรงนี้เนี่ย คือเราก็เพิ่งเรียนเสร็จนะ กูส่งภาพผิดมา เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน เสียงนะคะ เพราะเราชอบฟังเสียงเพลงนะคะ ไม่ชอบแบบ อืม อันนี้มันเกมแนวแนวผู้ชายนะคะ เออ นั่นแหละผู้ชาย มา สุ่มกัน ตอนนี้พอเยอะอยู่นะคะ อ้าว อืมหมดพอยสามร้อยอะ ฮ่าซื้อไม่ได้ดิ นะ ต้องหาเงินเก็บก่อน นั่งเป็นไหม นั่ง อันนี้เพื่อนเรานะคะ เอ็กซ์ ดี ฮะ โห ซอมบี้กี่ตัวเนี่ย โห มาอะไรหมดตอนนี้ ดูอามาโนก็จะดูจากตรงด้าน ตรงนะ ก็จะดูจากตรงด้านนี้นะคะเนี่ยอามาโนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ มา เพื่อนบังทำไมเนี่ย เออเพื่อนพี่อืม ยิงให้หมดเลย โอเค เพื่อนนะคะ เราไม่ใช่ ดุดๆกันนะคะ ไม่อยากใช้ตังค์ มันห้ามใช้ตังค์ไม่ได้นะคะ คือน้องมีตังค์เยอะมากเลยนะคะ แต่ตรงพอยต์นี่เป็นหมื่นอะ อืม ใช่ไหม โอเค ดูซิว่าอะไรบ้าง อืม โอเค นี่รอบที่ห้าแล้ว แต่เป็นไง มันหนาวอย่างเงี้ย four three two one แล้วก็จะมายิงด้านนี้นะคะ เฮ้ยมาแล้วมาด้านนี้ นี่อ่ะ อันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับวันนี้วางตรงนี้ไว้นะ เออ แต่ว่าคราวนี้มันจะถ้าไอ้ตรงนั้นมันหมดมันก็ เฮ้อ ไม่ ยิง ยิงยิงยิง ไม่ โอเค นี่ก็โอ้โห เกมนี้ก็มาสำหรับเราอยู่นะ นะ อืม เก็บมา เข้าไปไงเข้าไม่ได้อ่ะ วางอยู่ตรงนี้นะ เป็นพอยนะคะ คือเขาต้องซื้อปืนใหม่ใช่ไหม อันนี้ปืนก็เล็กหน่อย อันนี้ปืนอันนี้คือมีดนะคะอันนี้ปืนยิงทีเดียวคือกระสุนหมดค่ะ ตรงนั้นก็เป็นหนึ่ง นี่เห็นไหมหมดแล้ว เติมใหม่ก็ได้ เพื่อนขอแค่แพ็กเกจแล้วกันเออ ที่ปกป้องเรานะคะ รายตังมาด้วย มาซื้อกัน กด F ค้าง มามาได้แล้ว อันนี้คือสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกัน โอเคทุกคนปืนมาแล้วนะ กด F ค้างก็ได้นะคะ นี่นะ ยิงเลยยิงเลย อืม เฮ้ยมันอะไรตรงนี้ด้วย เออ โอ้ คืนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะนี่ซื้อมาห้าร้อยนะคะซื้อมาห้าร้อยขอบคุณเพื่อนมากเลยนะที่ซื้อมาห้าร้อยให้เราอ่ะ อืม เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
这次我真的睡着了。
ช่วยเพื่อนยิงนะ เฮ้ยเพื่อนเราเราผู้หญิงนะนี่คือตัวเราเอง มุมกล้องนะคะอันนี้ผู้ชายนะคะยิงผู้ชายไม่ตายเลย โอเคไป เออ hold hold เออภาษาอังกฤษเต็มๆเลยนะละ hold ค่ะเพื่อนช่วยฉันยิงตรงนี้หน่อยเร็ว เออเออนั่นแหละอ่ะ อี เอ็กซ์ ดี ไปทางไหนก่อนดีล่ะเนี่ย ฮะ นี่นี่มั่วนะ ใช่ไหมเออ นี่สามสิบเอ็ดนัดนะคะ โอเค เดี๋ยวต้องไปจัดการด้านบนก่อนนะคะเผื่อไม่ด้านหน้ามันอ่ะให้เพื่อนมันอยู่ด้านนั้นนะโอเค มันปกป้องอยู่นะคะ ซื้อปืนใหม่ค่ะ อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งซื้อปืนไปโอ้โห ไม่ได้ปืนอ่ะ นี่ไง นี่มันออกหน้านี้นี่เอง ห้านะ อ๋อนี่คือปืนแบบ มีกี่อามาโนเนี่ย สามสิบเอ็ดเหมือนกัน ไปแค่แพ็กเกจก่อนนะคะ คือเราจะแคร์ได้กี่คนก็ได้นะคะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บอกว่าให้เอาอะไรก็ได้อะก็น่าจะมันแบบแบบ
这一次我真的睡着了。
เออปีศาจนะคะแบบนี้นี่ไงปีศาจคนละตัวนะคะ ว้าย มันคือมันพลังมันแรงมาก นี่ไอ้นี่ยิงให้หน่อย เฮ้ยยิงให้หน่อยเออ อืม นะ ฉันช่วยเพื่อนเอง ว้าย โอเคทุกคนแล้วก็จะ ยิงกับปอน ว้ายเอ้ยตกใจเมื่อกี้เห็นหน้าซอมบี้นะคะและอภัยที่คนเปิดเสียงดังด้วย โอ้ย ขอบคุณเพื่อนมากเลยนะ อันนี้น้องเราเองนะคนนั้นนะ เฮ้ย โย่ ตายสักทีนะอีปอนเฮ้ย เจ้าวอสใช่เพื่อนเรานะเพื่อนคนอื่นเขานะ อืม เอ๊ะ นี่เพื่อน แกยิงตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นพยายามเขานะ เป็นพร้อมกันเลยนะ ไป อามาโนหมดถอยหลังไม่ได้ ใส่เสร็จก่อนนะคะ อ๋อฮะ มองเราก่อนเลยใช่ไหมนะ มันก็เยอะขึ้นสิแล้วยังไม่ปิดอีกตรงนั้นน่ะ โอ้โห ใครมันมาเยอะอย่างนี้เนี่ย เอาไม่ โอ้จะตายอยู่แล้วไม่มีอะไรกิน ต้องใช้สามพัน มีแค่นี้ ทำไงนี่ไงสามพันซื้อน้ำไปก่อน เฮ้ยเพื่อนไอ้น้องยิงโดนเลยนะ เออ นี่นะคะนี่กระบาทอะสามพัน เราจะเสียต้องเสียตังค์ไว้ก่อนนะ โหรถได้แค่เพิ่มได้แค่นี้เองอะ เพื่อนยิงกันมันเลยค่ะ บอสใกล้ตายแล้ว อืม อันนี้มันนิ่งกัน อุ้ย อุ้ย เร็วยิงในทางนะ อืม มันใกล้ตายแล้ว ชึบ ตายสักที อู้ เราลอยนะคะ มาแบบนี้ น่าเล่นด้วยนะ เปิดปืนใหม่ โอเคได้ปืนมาแล้วกด F เหมือนน่าจะเป็นปืนเดิมป่ะนะ นี่ต้องกดครั้งเดียว อันนี้แบบนี้เคยเล่นเมื่อก่อนนั้นแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะ นี่มาแล้วยิงด้วย ตรงๆเออ ไปแล้ว อันนี้ยิงมั่วๆมันเล็งไม่ได้ เออ คราวหน้าเนี่ยให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะ ไอตรงด้านล่างนี่ไม่รอดแล้วเหลือลงไปตรงด้านล่างนะคะ ต้องมา โอ้โห กี่ตัวเนี่ย ยิงแค่ที ว้าว โอเคยิงยิงยิง กด F นะคะ ว้าย มันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย เออนั่นแหละ มันมาด้านนี้แหละ อ่า เฮ้ย เพื่อนไม่คือแบบเพื่อนก็ <laughs> แต่เราเป็นไง แต่ก็ช่วยเพื่อนได้อย่างดีสุดอะ ด้านหนึ่งนะ อันนี้ราวที่เก้านะคะ It's the machine อืม เก็บมาตอนนี้ก่อน น้องได้ น้องอยู่นู่น อืม คือเราไม่ใช่แคสเกมนะคะ คนอื่นแคสเกมจากเราอีกเดี๋ยวนะ มันยิงไม่ได้ นะ ได้มาหกพันกว่าแล้ว
กลั่นออกมาจากหัวใจเอ้าเราจะลอยข้าม
โอเคขอบคุณเพื่อนที่สำหรับยิงด้วยนะ เออนั่นแหละเออน้องยิงไป
หนึ่งนาที
โอเคตอนนี้ก็
นาทีเธอลืมกันง่ายจริงๆคบมาเป็นปีเรื่องแบบนี้เธอดันใช้แค่หนึ่งนาที
อืม เอ้ยคิดว่า เฮ้ยตาลายไปเนี่ย
หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้
ตายไปสองตัวเรายิงไปเมื่อกี้ กลัวซอมบี้อ่ะตอนที่แบบ มีปืนเนี่ย อันนี้ได้มือมาใหม่แล้วอ่ะนี่มันปืนเดิมไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรใช้ไปเลย กลายปืนที่มันยิงต่อเนื่องนะคะ ตรงนั้นน่าจะมีนะ เพื่อนนอนเนื้อมีหรอ ไม่มีหน้าเนื้อกันล่ะ เดี๋ยวนะ
Welcome to D J Ronnie.
น้องข้าวแบบสวยมากค่ะ นี่ลายนะคะ ไม่ใช่ลายเรานะคะลายน้องค่ะ ไม่ตกมานี่เฉยเลยอ่ะ เครียดซื้อ ตังค์หมด โค้งทางนี้เปิดลงไม่ได้ เฮ้ย งั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนละกันนะคลิปนี้สั้นนะโอเค